มีแต่ความตื่นเต้นทั้งนั้นเลยมวยนี้
เดินเลยเดินเลย เดินเลยก้าวเข้าไปก่อนเลย
คือไม่รู้ว่าจะ
อ่าเราซ้อมมาดีไม่ต้องห่วงนะ
ยกที่
ขวาด้านนะเราจับได้หมดละ
ยืดเลย ลุงยืดแล้ว ยืดกันยืดยืดกันยืดเอายกที่สองครับ โอ้ แต่คู่แต่เป็นไม่ได้พยายามฮะมวยนี้พยายามจะตีเข่าเข้าไปแล้วตีเข่าเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมจะขึ้นตีไม่ได้กรรมการบอกใจเย็นๆเดี๋ยวเข้าใหม่ เอาตีค่อยๆตี พยายาม ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เอา ค่อยๆโอ้โห ลุง ลุงลุงแดงนี่โทษนะฮะ โอ้โห จ็อกกี้ไม่ดูอายุเลย แต่สเต็ปนี่ยังอยู่อายุยี่สิบสี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวหลังเลยครับกรรมการช่วยดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวแล้วพยายามจะเข้าไป แดงรอแล้ว ไอ้เหี้ยกูเจ็บ
แจกเองเอา ออกไป
เตะด้วยนี่เตะด้วย ไม่ออกขาเลย ไอ้เขาได้แล้วอย่าไปเร่งตี
รัดเอวรัดเอวตีตีตีเลยนะรัดเอวอุ้มตีเลยนะลุง ลุงลุงลุงเตะเตะขวาไปก่อนนะเตะขวาเสร็จแล้วลุงรัดรัดเอวรัดเอวอุ้มตีเลยนะดันเข้าเชือกอุ้มตีอย่างเดียวเลยนะโอเคหมดแรงยัง ต่ออีกสองยกไหมเดี๋ยวได้บอกกรรมการ เออโอเค
นะ
เขาบอกข้างบนข้างล่างยังเจ็บเลย
อ๋อเตะหน่อยนะ อย่าลืมนะ
มวยมันจัดจัดอ่ะ
เตะด้วยนะ
โดนฟันที่คอเลยกู
เตะด้วยนะ
ยกสุดท้ายเอา ไอ้กูเชียร์เบาๆแล้วกูกลัวเลยทีนี้โอ้โห คอแทบหักเลยนะครู เอา เอามาเข้ามาเข้ามา โอ้โห แรงนะ พี่แดง ต้นยกไปไหนยกที่แล้ว ยกมาดูใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูก่อนเช็ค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 ก่อน ลงฟาดลงฟาดใจเย็น โอ้โห ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ รุนแรงไปทางด้านของการเหมือนกันครับรุนแรงไปหน่อยฮะ โอ้ เอาแล้วครับ เพื่อความเหลือใจ โอ้โห พยายามตี ครับขอเสียงปรบมือ หลังอยู่ก็ไม่ไม่ปล่อยคู่นี้ต้องขึ้นไปมอบรางวัล โอ้โห
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเอ๊ะทางนี้ทางนี้ขอเสียงหน่อยเอ๊ะ
เอาไปก่อนก่อนกันก่อนเพื่อนผม
เยี่ยมเลยครับลุง สุดยอดเลยครับสุดยอดทั้งคู่เลย
อ้าวแล้วผู้ชนะครับได้แก่ ฝ่ายแดง อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะ หลังจบไฟต์นี้พยายามอ่าเขาเรียกว่าอะไรตรวจ check up ร่างกายด้วยอันนี้จริงๆ